สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยหุ้นกับ AI กับผมแทนครับ
และไมค์ค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงหุ้นที่น่าสนใจในบริบทของ AI ที่กำลังมาแรงสุดๆ นั่นก็คือ Constellation Energy Corp บริษัทพลังงานยักษ์ใหญ่ของสหรัฐค่ะ
ใช่แล้วครับไมค์หลายคนอาจจะสงสัยว่าบริษัทพลังงานจะมาเกี่ยวข้องกับ AI ได้ยังไง วันนี้เราจะมาสรุปภาพรวมทั้งหมดให้ฟังกันครับว่าทำไม CEG ถึงเป็นผู้เล่นสำคัญในตลาดนี้ และมีอนาคตที่น่าจับตาขนาดไหน AI กินไฟมหาศาล โอกาสทองของบริษัทพลังงาน
เริ่มต้นที่เทรนด์ใหญ่ก่อนเลยค่ะ คือเรื่องของความต้องการพลังงานของ AI โดยเฉพาะศูนย์กลางข้อมูลที่รองรับโมเดลภาษาขนาดใหญ่ หรือ LLMs เนี่ย พุ่งกระฉูดแบบไม่เคยมีมาก่อนเลยนะคะ
ตัวเลขจาก Goldman Sachs ชัดเจนมากครับ คาดการณ์ว่าความต้องการพลังงานของศูนย์กลางข้อมูลทั่วโลก จะเพิ่มขึ้น 50%ภายในปี 2027 และพุ่งไปถึง 165%ภายในปี 2030 เมื่อเทียบกับปี 2023 ส่วนแบ่งการใช้พลังงานของ AI ในศูนย์กลางข้อมูลก็จะเพิ่มจาก 14%ไปเป็น 27%ภายในปี 2027 ด้วยซ้ำครับ
นั่นหมายความว่า AI ไม่ได้แค่เปลี่ยนโลกดิจิทัล แต่กำลังเปลี่ยนภูมิทัศน์ของอุตสาหกรรมพลังงานไปพร้อม ๆ กันเลยค่ะ และนี่คือจุดที่ Constellation Energy เข้ามามีบทบาทสำคัญ
Constellation Energy พลังงานสะอาดเพื่อ AI
Constellation เป็นบริษัทพลังงานที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐในแง่ของการผลิตพลังงานที่ปราศจากคาร์บอนค่ะ เกือบ 90%ของพลังงานที่ผลิตได้มาจากแหล่งสะอาด โดยมีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เป็นหัวใจหลัก คิดเป็น 67%ของกำลังการผลิตทั้งหมดค่ะ
จุดแข็งของพลังงานนิวเคลียร์คือความเสถียร reliability สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้ตลอด 24 ชั่วโมง 7 วันต่อสัปดาห์ ไม่ขึ้นกับสภาพอากาศ และที่สำคัญคือไม่มีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งตอบโจทย์เป้าหมายด้านความยั่งยืนของบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำที่ต้องการใช้พลังงานสะอาด 100%ครับ พูดง่ายๆคือ AI ต้องการพลังงานที่เยอะเสถียรและสะอาด ซึ่ง Constellation มีครบทุกอย่างครับ ดีลใหญ่กับยักษ์เทค Microsoft และ Meta
ไม่ใช่แค่มีของดีนะคะ Constellation ยังเดินหน้าทำสัญญาใหญ่ๆ กับบริษัทเทคระดับโลกแล้วด้วยค่ะ
ตัวอย่างที่โดดเด่นคือดีล 20 ปีกับ Microsoft ครับ โดย Constellation จะเปิดใช้งานหน่วยผลิตที่ 1 ของโรงไฟฟ้า Three Mile Island อีกครั้งในปี 2027 เพื่อส่งมอบพลังงานสะอาด 160 เมกะวัตต์ให้กับโครงข่าย PJM เพื่อรองรับความต้องการ AI และ Cloud Computing ของ Microsoft โดยเฉพาะ นี่คือการส่งมอบพลังงานแบบหลังมิเตอร์ครับ คือส่งตรงถึงลูกค้าเลย
และอีกดีลใหญ่ก็คือกับ Meta ค่ะ สัญญา 20 ปีเช่นกันเพื่อจัดหาพลังงาน 1.1 กิกะวัตต์จากศูนย์พลังงานสะอาดคลินตันในรัฐอิลลินอยส์ช่วยให้ Meta บรรลุเป้าหมายพลังงานสะอาด 100%ซึ่งดีลนี้เป็นการขายพลังงานแบบบนโครงข่ายค่ะ แสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นของ Constellation ในการตอบสนองความต้องการที่หลากหลายของลูกค้า
นักวิเคราะห์มองว่าการที่ Constellation มีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์จำนวนมาก และสามารถทำสัญญาซื้อขายไฟฟ้าระยะยาวกับบริษัท Hyperscaler เหล่านี้ได้ เป็นจุดแข็งที่สำคัญมากครับทำให้พวกเขามีความได้เปรียบในการแข่งขันสูงในตลาดนี้
ความท้าทายและการลงทุนในอนาคต แม้จะมีโอกาสทอง แต่ก็มีความท้าทายเช่นกันค่ะ อย่างเรื่องการกำกับดูแล ล่าสุด FERC หรือคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานของรัฐบาลกลางสหรัฐ ได้ปฏิเสธข้อเสนอการเชื่อมต่อศูนย์กลางข้อมูลขนาดใหญ่บางแห่ง ซึ่งอาจส่งผลต่อโมเดลการส่งมอบพลังงานแบบหลังมิเตอร์ในอนาคตด้วยนะคะ
ใช่ครับ แต่ Constellation ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ พวกเขากำลังทำงานอย่างใกล้ชิดกับหน่วยงานกำกับดูแล เพื่อหาทางออก และยังคงมองหาโอกาสใหม่ๆ อยู่เสมอ
นอกจากนี้ Constellation ยังลงทุนในเทคโนโลยีพลังงานสะอาดอื่น ๆ ด้วยนะคะ อย่างเช่น โครงการผลิตไฮโดรเจนสะอาดที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานนิวเคลียร์ ที่โรงไฟฟ้า Nine Mile Point ซึ่งเริ่มดำเนินการไปแล้ว และมีแผนจะลงทุนเกือบ 1,000 ล้านดอลลาร์ในโครงการไฮโดรเจนสะอาดภายในปี 2025 ซึ่งแม้จะไม่ได้ส่งตรงให้ศูนย์กลางข้อมูล AI ในตอนนี้ แต่ก็เป็นพลังงานทางเลือกสำหรับอนาคตที่น่าจับตามองค่ะ
พวกเขายังให้ความสำคัญกับการเพิ่มประสิทธิภาพ การใช้พลังงานและการรายงานข้อมูลการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์รายชั่วโมงให้กับลูกค้าศูนย์กลางข้อมูล ซึ่งช่วยให้ลูกค้าบริหารจัดการต้นทุน และบรรลุเป้าหมายด้านความยั่งยืนได้ดียิ่งขึ้นด้วยนะครับ สรุปและมุมมองการลงทุน
โดยสรุปแล้ว Constellation Energy Corp กำลังอยู่ในจุดที่ได้เปรียบอย่างมากจากเทรนด์ AI ที่กำลังเติบโตอย่างก้าวกระฉูดค่ะ
ด้วยพอร์ตโฟลิโอพลังงานสะอาดที่แข็งแกร่ง โดยเฉพาะพลังงานนิวเคลียร์ที่เสถียรและไร้มลพิษ รวมถึงการทำสัญญาซื้อขายไฟฟ้าระยะยาวกับบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำทำให้ Constellation ไม่ได้เป็นแค่บริษัทพลังงานทั่วไป แต่เป็นโครงสร้างสำคัญที่จะรองรับการพัฒนา AI ในอนาคตครับครับ และนี่คือทั้งหมดสำหรับคุยหุ้นกับ AI ในวันนี้ครับ ผมแทน
และไมค์ค่ะ ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ